สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง วันนี้เราก็มาถึงซีรีส์เรื่องใหม่กันแล้วนะคะ ซีรีส์ที่ไอจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าพี่สาวครับรับรักผมที เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ครอบครัวล้มละลาย ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเธอเป็นคุณหนูที่ร่ำรวย ครอบครัวเป็นเศรษฐีและเธอเป็นลูกของประธานบริษัท แต่ก็มีเหตุบางอย่างที่ทำให้ครอบครัวต้องล้มละลาย จนกลายเป็นว่าตอนนี้เธอแทบจะไม่มีเงินเหลือ เธอจึงพยายามทำงานและตอนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายขาย ซึ่งเมื่อ 5 ปีที่แล้วเธอได้คบกับหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นหนุ่มรุ่นน้องที่หล่อเหลาแล้วก็อบอุ่น ทั้งสองคนก็รักกันมาก แต่จู่ๆวันหนึ่งเธอก็ได้ตัดสินใจบอกเลิกเขาซะงั้น แถมยังให้เหตุผลว่าเธอไม่เคยรักเขาเลย แต่ที่มาคบกับเขาเพื่อจะแก้แค้นพี่สาวของนาย เพราะพี่สาวของนายมาแย่งแฟนเก่าของฉันไป หลังจากที่เขาได้ยินแบบนั้นก็เลิกกันไปในที่สุด แต่แล้ว 5 ปีต่อมาเขาก็ได้กลับมาเจอเธออีกครั้ง กลายเป็นว่าตอนนี้เขาเป็นหนุ่มที่ร่ำรวยและหล่อเหลาแถมยังฮอตมากๆ เขาได้กลับมาวนเวียนในชีวิตของเธอ แต่ว่าเธอก็ได้มีแฟนใหม่แล้ว แบบนี้เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร เราต้องไปรับฟังสปอยกันได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ไอจะขอแนะนำตัวละครก่อนเลยนะคะนางเอกของเราเหวยอี ซึ่งเมื่อก่อนครอบครัวของเธอเป็นคนที่ร่ำรวย แต่มีเหตุที่ทำให้ครอบครัวต้องล้มละลาย จนกลายเป็นว่าตอนนี้เธอทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายขาย ส่วนพระเอกของเรามีชื่อว่าเจ๋อหลิว เขาเป็น CEO หนุ่มหล่อไฟแรง โดยที่ไม่เคยมีใครได้เห็นหน้าค่าตาเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบออกสังคม พระเอกกับนางเอกเคยเป็นแฟนกันเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แต่มีเหตุอะไรสักอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกกันในที่สุด และหนุ่มคนต่อมาแฟนใหม่ของนางเอกมีชื่อว่าหมินหยวน เขาเป็นหนุ่มแว่นที่ดูเหมือนจะเป็นคนอบอุ่น แต่นิสัยคือขี้งกสุดๆไปเลย ส่วนสาวคนสุดท้ายหลินเฟย เธอก็คือพี่สาวของพระเอกที่ทั้งรักทั้งห่วงเขาเสมอ เปิดเรื่องมานางเอกก็ได้มาดื่มแสดงความยินดีกับประธานเจียง ที่พวกเราจะได้ร่วมงานกัน โดยเขาก็ได้บอกว่าวันนี้จะมีบุคคลสำคัญที่จะมาร่วมงานเลี้ยงของเราด้วย เขาเป็นหนุ่ม CEO หนุ่มหล่อที่ไม่เคยมีใครได้เห็นหน้าค่าตาที่แท้จริงของเขามาเลย ฉันสนิทกับเขามากๆก็เลยชวนมางานเลี้ยง ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็คือพระเอกของเรา เขาได้เดินเข้ามาแล้วบอกว่าเหล้าลูกพีชที่ผมเตรียมเอาไว้ให้ทุกท่านได้ดื่ม รสชาติไม่เลวเลยใช่ไหม นางเอกที่เห็นหน้าค่าตาเขาก็ต้องตกใจ เพราะเขาก็คือแฟนเก่าที่เธอบอกเลิกไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เขาก็ได้บอกว่าบริษัทเรากำลังเตรียมขยายกิจการด้านความงามออนไลน์อยู่พอดี และทั้งคู่ก็ได้ add WeChat เพื่อจะคุยงานกัน ระหว่างที่นางเอกไปเข้าห้องน้ำเขาก็ได้เดินตามเธอไปแล้วก็ดึงตัวเธอเข้ามาคุยกันสักหน่อย เขาก็ได้พูดว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เธอก็ได้พูดสวนว่านายก็รู้ว่าฉันแพ้ลูกพีชแต่ทำไมยังเอาเหล้านั่นมาให้ฉันดื่มอีกล่ะ เขาก็บอกว่าไม่คิดว่าเธอจะกลายเป็นคนชอบเข้าสังคมขนาดนี้ แล้วก็ได้ค่อยๆเอายาแก้แพ้ไปทาที่เรือนร่างของเธอ แถมยังพูดอีกว่าถ้าฉันไม่ทำแบบนี้น่ะ แม้แต่โอกาสที่จะเจอฉันเธอก็คงไม่ให้มัน เธอก็ได้บอกว่าฉันมาแค่คุยงาน นอกเหนือจากสิ่งนั้นฉันจะไม่คุยอะไรทั้งนั้น และระวังการกระทำของนายด้วย เขาก็ได้พูดสวนว่าในสายตาฉัน เธอยอมทำทุกวิถีทางเพื่อความสัมพันธ์ เธอก็ได้ขอโทษสำหรับเรื่องเมื่อก่อน เขาก็ถามว่าขอโทษเรื่องอะไร เรื่องที่เมื่อก่อนเธอเป็นห่วงเป็นใยฉันแถมยังบอกว่าฉันเป็นรักแรกไหนจะชื่นชมฉันเรื่องพรสวรรค์หรือว่าเป็นตอนที่ฉันอายุ 18 เธอทำให้ฉันรู้จักความรักเธอก็ได้พูดสวนว่าพวกเราก็โตพอที่จะปล่อยอีกฝ่ายไปได้แล้วพอพระเอกกลับมาที่บ้านก็ได้ให้เลขาไปสืบเรื่องของนางเอกมาให้หน่อยโดยเธออายุ 29 ไม่ได้เรียนจบมหาลัยซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายขายเขาก็ได้พูดว่าคุณหนูตระกูลเศรษฐีที่เคยสูงส่งแต่ทำไมตอนนี้ถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงแถมเลขายังแจ้งให้ทราบอีกว่าตอนนี้เธอมีแฟนชื่อหมิงหยวนเคยเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แต่ว่าเขาขายความลับให้กับบริษัทคู่แข่งก็เลยถูกบริษัทแบนซึ่งเรื่องนี้นางเอกไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนหลินเฟยก็ได้ส่งข้อความมาถามพระเอกว่านายกำลังสืบเรื่องของยายเหวยอีอยู่งั้นหรอตอนนั้นยายนั่นทำอะไรกับนายลงไปลืมไปแล้วหรือไงพระเอกก็ได้ย้อนนึกไปเมื่อ 5 ปีก่อนเขากับนางเอกก็ได้คบกันเป็นแฟนแล้ววันนั้นพวกเราก็ได้นัดกันออกไปข้างนอกแต่จู่ๆเธอก็พูดกับเขาขึ้นมาว่าพวกเราจบกันแค่นี้เถอะที่ฉันคบกับนายก็เพื่อแค่ต้องการแก้แค้นพี่สาวของนายที่กล้ามาแย่งแฟนเก่าของฉันไปฉันไม่เคยรักนายเลยสักนิดนายมันก็แค่ช่างซ่อมรถส่วนพ่อของฉันเป็นประธานบริษัทนายคิดว่านายคู่ควรกับฉันงั้นหรอและเธอก็ยื่นเงินให้กับเขาถือเป็นค่าชดเชยที่ทำให้เสียเวลาจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เลิกกันในที่สุดภาพก็ตัดมาที่นางเอกได้กลับมาที่บ้านเธอก็ได้มาคุยกับแฟนโดยเขาก็ได้บอกว่าฉันได้รับโบนัสจากบริษัทมาพรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปทานอาหารอร่อยๆแต่พอมาถึงวันนัดเขากลับส่งข้อความมาบอกเธอว่าคืนนี้ฉันต้องอยู่ทำงานที่บริษัทจึงกลับไปไม่ได้แล้วซึ่งตอนนั้นเสี่ยวคิวรุ่นน้องของเธอก็ได้ชวนให้ไปเที่ยวที่บาร์พอดีนางเอกที่เซ็งแฟนเบี้ยวนะจึงยอมตกลงไปกับรุ่นน้องทุกคนก็ได้มาดื่มฉลองและมีเกมให้เล่นเกมก็คือผู้หญิงและผู้ชายที่หยิบไพ่ได้คิงโพแดงและควีนโพแดงก็ถือว่าเป็นการจับคู่สำเร็จทั้งสองคนจะต้องไปอยู่ด้วยกันลำพังในห้องเพื่อคุยเป็นเพื่อนกันหนึ่งคืนตอนนั้นพระเอกก็อยู่ที่ร้านเขาก็ได้ขอมาร่วมวงด้วยสักหน่อยแถมยังแจกนามบัตรตัวเองให้กับทุกคนได้รู้จักพอทุกคนเห็นว่าเขาเป็น CEO หนุ่มโสดพันล้านก็รีบเชิญให้เขามาร่วมวงระหว่างที่แจกไพ่กันอยู่นั้นพระเอกก็ได้จ้างให้คนแจกให้เขาและนางเอกได้ไพ่คู่กันเพื่อที่พวกเขาจะได้ไปอยู่ในห้องตามลำพังสองคนแต่นางเอกก็ได้เดินหนีและจะไม่ยอมเข้าไปอยู่ในห้องกับพระเอกแค่สองคนเขาก็ได้ถามว่าแม้แต่เกมเธอก็ยังจะโกงอีกหรอในเมื่อพวกเราเป็นเพื่อนคุยกันงั้นก็มาเล่นถามตอบกันดีกว่าตอนนั้นที่เธอเคยคบกับฉันเคยรักฉันจริงๆบ้างไหมซึ่งนางเอกก็พูดสวนว่าฉันไม่เคยรักนายตอนนั้นฉันยังเด็กเพราะพี่สาวนายแย่งแฟนของฉันไปฉันก็แค่อยากจะแก้แค้นถึงทำดีกับนายก็เท่านั้นเขาก็บอกว่าเธอนี่มันใจร้ายจริงๆถ้าพวกเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วทำไมเธอต้องหลบหน้าฉันด้วยสำหรับฉันเรื่องของเราไม่เคยจบลงเลยและเขาก็จะเข้าไปจูบเธอแต่ต้องหยุดชะงักซะก่อนพระเอกก็คือยังรักเธอไม่เปลี่ยนแต่เห็นท่าทีและคำพูดที่เธอบอกไม่เคยรักเขามันทำให้เขาเสียใจและก็ได้สติจากนั้นเขาก็เดินหนีเธอไปวันต่อมาเสี่ยวคิวก็ได้โทรมาถามว่าเรื่องเมื่อคืนพี่กับหนุ่มคนนั้นเป็นยังไงบ้างฉันเลยอยากให้พี่ลองพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาดูฉันหลับไม่เข้าใจพี่เลยจริงๆไปชอบคนขี้งกอย่างหมิงหยวนได้ยังไง นางเอกก็ได้ย้อนนึกไป4 ปีที่แล้วทางบ้านของเธอล้มละลายนางเอกแทบจะไม่มีเงินเธอทั้งโทรไปยืมเงินเพื่อนและคนที่รู้จักก็แล้วแต่ก็ไม่มีใครให้เธอยืมเงินจังหวะนั้นหมิงหยวนก็ได้เดินมาผูกเชือกรองเท้าให้กับเธอเธอได้เห็นเขาถือโบรชัวร์ว่าทำงานเกี่ยวกับจัดซื้อคอมเธอจึงบอกว่าตอนที่ฉันไปหางานทำเคยไปบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่งได้ยินแผนกนั้นบอกว่าต้องการซื้อคอมจำนวนมากและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้พบกันและเริ่มชอบภาพก็ตัดมาที่เสี่ยวคิวได้บอกว่าฉันได้ตั๋วชมการแสดงโอเปร่าที่พี่ชื่นชอบมา2ใบพี่อยากจะไปดูด้วยกันไหมนางเอกก็ดีใจมากและตอบตกลงพอทั้งสองคนได้ดูการแสดงเสร็จเรียบร้อยเสี่ยวคิวก็ได้รับสายโทรศัพท์บอกว่าหน้าที่ของเธอเสร็จแล้วกลับบ้านไปซะความจริงแล้วพระเอกเป็นคนซื้อตั๋วเพื่อให้เธอมาดูการแสดงกับนางเอกเพราะเขารู้ว่านางเอกชอบการแสดงนี้มากจากนั้นเขาก็มายืนดักรอนางเอกอยู่ข้างนอกพอเขาเจอนางเอกก็รีบลากเธอมาที่รถเขาก็ได้ถามเธอว่าเธอมาดูการแสดงโอเปร่าที่ชอบที่สุดแต่แฟนไม่มาด้วยหรอถ้าผู้ชายไม่มีเวลาให้แม้แต่ผู้หญิงที่ตัวเองรักแล้วก็มีความเป็นไปได้อยู่2อย่าง1ก็คือเขาไม่ได้รักเธอน่ะส่วน2คือเขาไม่มีความสามารถนางเอกก็พูดสวนว่าในสายตาฉันแฟนของฉันดีที่สุดเขาก็ได้บอกว่าตอนที่พวกเราคบกันตอนแรกเธอก็พูดแบบนี้กับฉันและเขาก็ได้มาส่งเธอที่บ้านนางเอกได้กลับมาที่บ้านและเข้าไปกอดแฟนของเธอเธอได้บอกว่าฉันเหนื่อยจังเลยแต่เขากลับไม่สนใจและบอกว่าฉันลืมคืนจักรยานสาธารณะและก็รีบเดินออกจากห้องไปเลยนางเอกก็เริ่มรู้สึกแล้วแฟนภาษาอะไรไม่เคยสนใจความรู้สึกของกันจู่ๆพระเอกก็ได้โทรหาเพื่อถามว่าฉันเห็นแฟนของเธออยู่ข้างล่างเขารู้หรือเปล่าว่าเธอไปดูการแสดงแล้วกลับดึกแถมรถเที่ยวสุดท้ายก็ขึ้นไม่ทันถ้าฉันไม่มาส่งเธอก็คงจะต้องเดินกลับแฟนเธอไม่แม้แต่สนใจหรือมารับเธอเลยตอนนี้เธอมีความสุขจริงๆแล้วหรอเธอก็ได้บอกว่านายไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันแล้วก็รีบวางสายไปวันต่อมาหมิงหยวนก็ได้มาถามเธอว่าเธอไปดูโอเปร่ามาหรอพวกเราคุยกันแล้วนี่ว่าจะไม่ใช้เงินเกินตัวพวกเรายังต้องเก็บเงินไว้ดาวบ้านด้วยกันเธอก็บอกว่าฉันไม่ได้ใช้เงินสีสัวตั๋วใบนี้เพื่อนเสี่ยวคิวให้มาเป็นตั๋วฟรีเขาก็พูดสวนว่าเราไม่ควรไปติดหนี้บุญคุณของใครเพราะยังไงก็ต้องใช้คืนยายเสี่ยวคิวต้องการอะไรจากเธอหรือเปล่าถึงได้มาทำดีและให้ตั๋วฟรีน่ะนางเอกก็พยายามอธิบายว่าไม่ใช่อย่างที่เขาคิดแต่ว่าเขาก็ยังเถียงจึงทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันซึ่งเธอก็เริ่มมาคิดแล้วว่าตอนนี้การที่เธออยู่กับเขามีความสุขจริงๆแล้วหรอจากนั้นหมิงหยวนก็ได้มาดูโครงการบ้านเพราะเขาอยากจะซื้อบ้านใหม่ตอนนั้นก็มีกิจกรรมให้สำหรับลูกค้า VIP หรือลูกค้าเก่าได้รับรางวัลซึ่งเขาเห็นก็อยากได้และอ้อนวอนขอพนักงานพระเอกที่เห็นจึงบอกว่างั้นก็เอาของฉันให้คนคนนั้นไปของขวัญมันก็คือเจลอาบน้ำเขาที่เห็นก็ดีใจแถมยังพูดอีกว่าแฟนของผมชอบแบรนด์นี้มากพระเอกก็บอกว่าคุณนี่ช่างดีกับแฟนจริงๆดูเหมือนว่าการจีบสาวจะทำให้พวกเธอมีความสุขสินะแต่เขาก็พูดสวนว่าเราไม่ควรตามใจอีกฝ่ายมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันก็ต้องวางแผนชีวิตให้ดีตั้งมาตรฐานสูงเกินไปน่ะต่อไปก็จะมีข้อเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นว่าพระเอกกับหมิงหยวนก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานแถมยังเรียกกันและกันว่าเพื่อนยากไปอีกพอเขากลับมาที่บ้านก็ได้เอาเจลอาบน้ำมาให้กับเธอแถมยังโกหกว่าฉันซื้อมาเองนะนางเอกก็ถามว่านี่มันเจลอาบน้ำผู้ชายนี่นาจังหวะนั้นพระเอกก็ได้ส่งข้อความมาหาเขาว่าไอ้เพื่อนยากฉันมีคูปองบ่อน้ำพุร้อนอยู่2ใบ ฉันกะจะไปกับเพื่อนแต่เพื่อนดันไม่ว่างนายเอาไปก็แล้วกันหมิงหยวนก็ขอบคุณเพราะจะเอาไปง้อแฟนอยู่พอดีและเขาก็ชวนนางเอกว่าเราไปบ่อน้ำพุร้อนกันเถอะพวกเราไปพักผ่อนกันสักหน่อยพอทั้งคู่ไปถึงที่นั่นและนั่งทานอาหารพระเอกก็ได้โทรหาเขาเพื่อถามว่าไปถึงบ่อน้ำพุร้อนแล้วใช่ไหมฉันจำได้ว่านายบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ฉันรู้จักบอสใหญ่ที่สนใจเขาอยู่ที่นั่นพอดีนายอยากจะไปทำความรู้จักกับเขาหน่อยไหมเขาก็บอกว่าฉันจะรีบไปเลยล่ะพระเอกจึงถามว่านายกำลังง้อแฟนอยู่ไม่ใช่หรอถ้าออกมาแบบนั้นแฟนจะไม่โกรธหรือไงหมิงหยวนก็พูดสวนว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆพอก้าวหน้าแล้วจะหาแฟนแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นจากนั้นเขาก็รีบมาบอกนางเอกว่ามีลูกค้าอยู่ที่นี่พอดีเขานัดให้ฉันไปเจอหน้าถ้าฉันคุยงานเสร็จแล้วจะรีบกลับมาหานางเอกก็เซ็งแล้วก็ไปแช่น้ำพุร้อนคนเดียวโดยที่เธอไม่ได้สังเกตหรือเห็นเลยว่าพระเอกก็นั่งแช่อยู่ข้างๆเธอที่หันไปเห็นเขาก็พูดว่าไหนพนักงานบอกว่าตอนนี้ไม่มีแขกคนอื่นแล้วไงทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะเขาก็ถามว่าเธอมาที่นี่คนเดียวงั้นหรอซึ่งเธอก็บอกว่าแฟนฉันก็มาเดี๋ยวเขาก็มาหาฉันแล้วพระเอกก็พูดสวนว่าได้ยินว่าแฟนของเธอประหยัดเอามากๆพาเธอมาที่นี่คงเป็นโอกาสที่หายากมากเลยสินะระหว่างที่ทั้งสองคนขึ้นจากบ่อน้ำพุร้อนก็ได้มาบังเอิญได้ยินหมิงหยวนคุยโทรศัพท์กับใครคนหนึ่งเขาได้บอกว่าแหล่งสินค้าที่คุณกล่าวมาบริษัทเรามีทุกอย่างถ้ารีบใช้ผมจะกลับไปรีบถ่ายสินค้าจริงมาให้ดูพระเอกก็ได้พูดกับเธอว่าแฟนของเธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับเธอเลยสักนิดการมาเที่ยวครั้งนี้เขาคงวางแผนไว้ลวกๆแม้กระทั่งเวลาแบบนี้ยังสนใจแต่งงานเดาว่าในใจของเขาเธอคงไม่สำคัญเธอก็พูดสวนว่าแฟนของฉันเหมาะกับฉันที่สุดแล้วส่วนนายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลยจากนั้นพระเอกก็ได้โทรบอกพนักงานว่าให้ส่งอาหารพวกมีเนื้อสัตว์ไปให้นางเอกที่ห้องด้วยถึงพระเอกจะมีแผนการเยอะและตั้งใจทำให้นางเอกตาสว่างจากแฟนของเธอสักทีเขาก็คือทั้งรักและเป็นห่วงนางเอกไม่เปลี่ยนพอกลับมาที่บ้านหมิงหยวนก็ได้บ่นนางเอกว่าทำไมเงินฝากเดือนนี้ของเธอถึงน้อยกว่าเดิมเธอก็ได้บอกว่าฉันเอาเงินไปจ่ายค่าชดเชยที่ทำให้เสื้อผ้าที่ยืมขาดแต่เขาก็ยังบ่นเธอไม่หยุดแถมยังบอกว่าแบบนี้พวกเราจะเก็บเงินดาวบ้านได้เมื่อไหร่เพื่อนร่วมงานของฉันส่วนใหญ่ก็มีเงินเก็บดาวบ้านกันหมดแล้วมีแค่เราที่ยังไม่มีฉันว่าเสื้อผ้าและเครื่องสำอางของเธอมันเยอะเกินไปเธอก็พูดสวนว่าฉันเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางจำเป็นต้องแต่งตัวให้เหมาะสมอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ใช้เงินของนายสักหน่อยตอนที่นายมาจีบฉันนายเคยบอกว่าชอบเวลาที่ฉันแต่งตัวสวยๆแต่ว่าเขาก็ยังเถียงว่าให้เธอเก็บเงินส่วนนี้เอาไว้แล้วมันจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นมากหมิงหยวนก็ได้ออกมาพบกับพวกเพื่อนพวกเพื่อนก็ได้ถามว่านายไปได้โชคจากไหนมาถึงได้รายการสั่งซื้อจากบริษัทใหญ่มาได้นายจะต้องได้เลื่อนขั้นแน่ๆแล้วเมื่อไหร่นายถึงจะแต่งงานกับแฟนนายล่ะเขาก็พูดสวนว่าฉันจะไปแต่งงานกับเธอได้ยังไงถ้าไม่ใช่เพราะเธอเป็นลูกสาวของตระกูลคนรวยฉันจะไม่พยายามทำทุกทางให้ได้คบกับเธอหรอกถึงครอบครัวเธอจะล้มละลายแต่เธอก็มีเงินเยอะกว่าฉันแต่ตอนนี้ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะเป็นภาระของฉันขนาดนี้นางเอกก็มาได้ยินทั้งหมดเธอจึงพูดต่อหน้าทุกคนว่าฉันคือผู้หญิงที่ไอ้หมอนี่เพิ่งพูดเมื่อกี้แถมยังเป็นตัวภาระที่ไร้ความสามารถแต่ถึงยังไงก็ต้องขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เห็นท่าแท้ของหมอนี่ภายนอกดูมีเกียรติแต่กลับเอาผู้หญิงมานินทาลับหลังแล้วเธอก็เอาน้ำราดใส่หัวเขาไปยังไม่พอแค่นั้นยังเก็บข้าวของไล่เขาออกไปซะเขาก็ถามเธอว่าเธอจะเลิกกับฉันจริงๆใช่ไหมเธอทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้ากับเพื่อนร่วมงานฉันเมาก็เลยพูดจาแรงแบบนั้นออกไป แต่เธอพิจารณาตัวเองซะบ้างว่าสารรูปของเธอตอนนี้คู่ควรกับฉันไหมและทั้งคู่ก็ได้เลิกกันในที่สุดเลขาก็ได้มารายงานพระเอกว่าตอนนี้นางเอกกับแฟนได้เลิกกันแล้ววันต่อมานางเอกก็ได้มาพบกับประธานเชียงเพื่อมาคุยงานจะมีการโปรโมทสินค้าของบริษัทนางเอกผ่านรายการพอคุยกันเสร็จเขาก็ได้ดื่มฉลองกับเธอต่อแถมยังชวนเธอคุยว่าสาวสวยที่มาเป็นพนักงานขายผมก็เคยเจอมาเยอะแต่ไม่เคยเจอคนที่สวยและใจกว้างแบบคุณเลยคุณเป็นคนแรกที่ผมชอบนางเอกก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำหมอนั่นก็ได้แอบใส่ยานอนหลับไปในแก้วของเธอตอนนั้นพระเอกก็ได้โทรหาเพื่อถามว่าเธออยู่ที่ไหนซึ่งเธอก็บอกมาร้านอาหารกำลังคุยงานกับลูกค้าพอนางเอกกลับมาที่โต๊ะก็ได้ดื่มต่อจนสลบไปหมอนั่นก็ได้พาเธอมาที่ห้องเพื่อจะจัดการจู่ๆพระเอกก็ได้ตามมาแล้วเข้าไปชกหน้าเต็มๆเขาโกรธมากที่กล้าดียังไงมาแตะต้องผู้หญิงของเขาแล้วพระเอกก็อุ้มเธอรีบพาออกไปเขาได้พาเธอมายืนตากลมเพื่อให้ได้สติแถมยังบ่นเธอไม่หยุดว่าทำไมรอบตัวของเธอน่ะถึงได้มีพวกแมลงวันบ้าเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือว่าบอสนั่นและเขาก็เข้าไปกอดเพื่อบอกว่าไม่เป็นไรแล้วนะหัวหน้าก็ได้มาบ่นนางเอกว่าเธอยังหาแพลตฟอร์มโปรโมทสินค้าใหม่ของบริษัทเราไม่ได้ถ้าเดือนนี้ยังเจรจาหาไม่สำเร็จใบเลื่อนขั้นฉันก็จะไม่เซ็นให้แล้วเธอก็ได้ยื่นเอกสารเกี่ยวกับบริษัทของพระเอกซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการดาราดังเป็นหลักเป็นทีมแฟชั่นแนวหน้าที่มีอิทธิพลให้นางเอกไปเจรจาเพื่อขอร่วมงานกับทางนั้นให้ได้นางเอกก็ได้ออกมาคุยกับลูกค้าซึ่งเธอคนนั้นก็คือหลินเฟยพี่สาวของพระเอกที่เป็นคู่อริกันมาก่อนเธอก็ได้ถามนางเอกว่าไม่ขลุกตัวอยู่ในแวดวงดาราแล้วงั้นหรอเดี๋ยวนี้ตกอับขนาดนี้เลยสิแผนการพวกนั้นที่เธอใช้มายั่วยวนน้องชายของฉันไปไหนหมดแล้วล่ะนางเอกก็พูดสวนว่าเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานฉันสัญญาว่าตราบใดที่เราร่วมมือกันและกันจะต้อง win-win ทั้งคู่เธอก็ได้บอกว่ารู้จักนอบน้อมเป็นแล้วสินะงั้นก็ตามฉันมาเมื่อคืนตอนที่ฉันว่ายน้ำสร้อยมุกขาดถ้าเธอสามารถเก็บมันขึ้นมาได้ทั้งหมดก่อนฟ้าสางฉันก็จะร่วมงานกับบริษัทของเธอนะนางเอกก็ไม่รอช้ารีบลงไปที่สระน้ำเพื่อหาสร้อยมุกซึ่งหลินเฟยก็ได้แอบถ่ายคลิปและส่งให้พระเอกได้ดูเขาจึงรีบตามมาหานางเอกที่นั่นแถมยังบ่นนางเอกว่าคำพูดของพี่ฉันเธอยังเชื่อบ้าไปแล้วหรอเธอก็รู้นี่ว่าพี่ฉันตั้งใจแกล้งผลงานบริษัทมันสำคัญขนาดนั้นเลยหรือไงงั้นฉันจะช่วยเธอจัดการเองด้วยความที่นางเอกอยู่ในน้ำนานทำให้เธอหนาวสั่นและไม่สบายล้มลงพระเอกก็ได้รีบพาเธอมานอนพักและดูแลเช็ดตัวเขาก็ได้นอนกอดเธอไม่ไปไหนพอตอนเช้านางเอกได้ตื่นขึ้นมาเธอก็จำไม่ได้ว่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเธอก็ได้เอาไข่มุกทั้งหมดที่หาเจอมาให้กับหลินเฟยแต่มันยังขาดไปอีก1เม็ดแถมเธอยังบอกว่าฉันจะไม่ร่วมงานกับบริษัทของเธอหรอกเหนื่อยมาทั้งวันแถมยังไม่ได้ลูกค้ารู้สึกแย่มากเลยใช่ไหมตอนนั้นเธอก็ทำให้น้องฉันต้องเจ็บปวดพระเอกก็ได้เดินเข้ามาแล้วขอให้พี่สาวกลับไปก่อนเสี่ยวคิวก็ได้โทรมาบอกนางเอกว่าประธานเชียงเป็นคนโรคจิตเห็นในเน็ตด่าและแชร์เรื่องนี้กันใหญ่เขาถูกจับด้วยข้อหาข่มขืนมีข่าววงในบอกว่าครั้งนี้ที่เขาถูกเปิดโปงก็เพราะไปยุ่งกับคนที่ไม่ควรจะยุ่งเข้าก็เลยถูกจับเข้าคุกไปเลยนางเอกก็รู้ว่าเป็นฝีมือของพระเอกแน่ๆเธอจึงรีบมาหาเขาเพื่อบอกว่าเรื่องวันนั้นฉันประมาทไปเองยังไงก็ต้องขอบคุณที่นายมาช่วยฉันนะเขาจึงขอให้เธอไปช่วยแมทเสื้อผ้าให้เขาหน่อยถือเป็นการตอบแทนที่เขาช่วยเธอเอาไว้พอทั้งสองคนมาที่บ้านเธอก็ได้เห็นห้องแต่งตัวของเขาเละเทะไปหมดเห็นแบบนั้นจึงไม่รอช้าจึงไปจัดเข้าของเก็บกวาดให้ซะเสร็จสรรพจากนั้นเธอก็ไปเลือกเสื้อผ้าเพื่อให้เขาใส่ไปงานเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าต่อไปนี้เธอมารับผิดชอบตู้เสื้อผ้าของฉันได้ไหม เธอจึงถามว่านายชอบฉันจริงๆหรือแค่ต้องการเรียกศักดิ์ศรีของตัวเองเพราะว่าฉันเคยทำร้ายนายมาก่อนดังนั้นนายเลยอยากจะเอาชนะฉันให้ได้นายประสบความสำเร็จด้านการงานสามารถหาผู้หญิงที่ดีกว่าฉันได้แน่นอนและฉันก็ไม่มีกำลังจะมาเล่นเกมรักกับนายหรอกนะเขาก็ได้เข้าไปกอดแล้วขอให้เธอลองกลับมาคบกับฉันอีกสักครั้งครั้งนี้ถ้าเธอจริงใจกับฉันฉันก็จะจริงใจกับเธอเหมือนกันแต่เธอก็เลือกที่จะปฏิเสธและเดินหนีไปวันต่อมานางเอกก็ได้มาคุยงานกับบริษัทพระเอกเพื่อจะได้ร่วมงานกันโดยเขามีเงื่อนไขคือต้องการให้ออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่เพิ่มโลโก้ของบริษัทเราเข้าไปหัวหน้าจึงให้นางเอกอยู่ดูงานและเป็นคนสื่อสารกับบริษัทของพระเอกตกเย็นนางเอกก็ได้มาออกกำลังกายโดยพระเอกก็ได้แอบตามเธอมาทั้งสองคนก็ได้มานั่งดื่มเบียร์และพูดคุยกันเขาก็ได้ถามเธอว่าเธอเริ่มหัดดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันจำได้ว่าแต่ก่อนเธอบอกว่าดื่มแอลกอฮอล์มันไม่ดีต่อสุขภาพเธอก็บอกว่าการอยู่รอดกับสุขภาพยังไงก็ต้องเลือกการอยู่รอดเขาก็พูดว่าตอนแรกที่เธอทิ้งฉันไปเพียงแค่ต้องการแก้แค้นงั้นหรอนางเอกที่เมาจึงบอกว่าฉันคิดถึงนายอย่าไปได้ไหมอยู่กับฉันตรงนี้แต่เธอดันเรียกชื่อหมาที่เคยเลี้ยงพระเอกจึงโมโหว่าที่เธอพูดนั้นมันหมายถึงหมาไม่ใช่เขานี่นาพอมาทำงานเขาจึงหงุดหงิดและโวยวายไปซะหมดแถมยังใช้งานนางเอกอย่างหนักให้ไปตรวจสอบโลโก้สินค้าและทำสรุปมาให้นางเอกได้ตรวจสอบและเขียนสรุปเสร็จเรียบร้อยจึงเอามาให้เขาดูแล้วจะขอตัวกลับบ้านเขาจึงถามว่าเธอไม่ชอบอยู่กับฉันขนาดนั้นเลยหรอที่เมื่อคืนยังกอดฉันไม่ปล่อยแถมยังจะนอนด้วยกันเธอก็บอกว่าเมื่อคืนฉันดื่มหนักเกินไปถ้าฉันทำอะไรไปนายอย่าได้จริงจังไปเลยเขาก็ได้ถามเธอว่าเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับฉันจริงๆเลยหรอถ้าเมื่อคืนคนที่ไปส่งเธอกลับบ้านไม่ใช่ฉันเธอจะรับได้ไหมเธอก็บอกว่านายเลิกคิดเองเออเองได้ละเรื่องเมื่อคืนฉันจำอะไรไม่ได้เลยต่างหากประธานก็ได้ประกาศว่าเนื่องจากโปรเจกต์ของเราก้าวหน้าก็พอได้นางเอกไปเจรจาร่วมงานกับบริษัทของพระเอกจึงจะให้เธอได้เลื่อนขั้นเป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่หัวหน้าจึงมาถามประธานว่าทำไมเหวยอีถึงได้เลื่อนขั้นประธานก็บอกว่านางเอกทำผลงานได้ดีส่วนเธอนั้นผลงานไม่ก้าวหน้าควรจะพิจารณาตัวเองแทนที่จะไปอิจฉาคนอื่นวันนี้ก็เป็นวันเกิดของนางเอกเสี่ยวคิวก็ได้ชวนเธอไปฉลองด้วยกันหัวหน้าที่ได้ยินจึงถือโอกาสชวนทุกคนไปฉลองที่บาร์ระหว่างที่ฉลองและทานเค้กวันเกิดกันนั้นนางเอกก็ได้ทานเค้กโดยที่ไม่รู้ว่ามีส่วนผสมของลูกพีชที่เธอแพ้เลขาก็ได้ส่งข้อความมาบอกพระเอกว่าเห็นนางเอกกับเพื่อนร่วมงานของเธอตอนนี้มาฉลองกันที่บาร์พระเอกก็ไม่รอช้ารีบตามไปที่นั่นนางเอกที่เมาก็ได้ขึ้นไปบนเวทีและเกือบจะถอดเสื้อผ้าด้วยอาการแพ้ลูกพีชทำให้เธอทั้งเมาและก็คันไปทั้งตัวทุกคนก็ต่างรีบหยิบโทรศัพท์มาอัดคลิปเธอกันใหญ่ซึ่งความจริงแล้วเป็นแผนการของยายหัวหน้าที่อิจฉานางเอกของเราและถ้าคลิปนี้แพร่ออกไปเธอจะต้องโดนต่อว่าและไม่ได้เลื่อนขั้นพระเอกกับเลขาก็รีบเข้าไปช่วยโดยเขาก็ได้พาเธอออกมาจากที่นั่นและให้เลขาจัดการเรื่องคนที่ถ่ายคลิปทั้งหมดเขาได้พาเธอมาที่รถและทายาแก้แพ้เลขาก็ได้ไปสืบและโทรมาบอกพระเอกว่ายายหัวหน้าจงใจเอาเค้กลูกพีชมาให้นางเอกทานนางเอกก็ได้ละเมอบอกว่านายนี่มันน่ารำคาญทำไมมาอยู่ในฝันของฉันทุกวันเลยล่ะและเขาก็พาเธอมาที่บ้านของเขาเพื่อจะอยู่ดูแลพอตอนเช้าเธอได้ตื่นขึ้นมาเจอกับพระเอกที่นั่งดูแลเธอทั้งคืนเขาก็ได้บอกว่าเมื่อวานเธอทานเค้กลูกพีชเข้าไป เค้กนั่นยายหัวหน้าของเธอเป็นคนสั่งทุกคนจึงมาจัดการหัวหน้าและส่งตัวให้กับตำรวจเพราะเธอไม่ใช่อิจฉานางเอกเท่านั้นแต่ยังเอาข้อมูลของบริษัทไปบอกกับคู่แข่งจากนั้นนางเอกก็ได้โทรไปขอบคุณพระเอกที่ช่วยเธอเอาไว้แถมยังทำให้เธอได้รู้แผนการชั่วของยายหัวหน้าเขาจึงขอให้เธอมาที่บ้านอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อยเขาได้เอารถของเล่นมาให้เธอดูและถามว่ายังจำได้ไหมของทุกชิ้นที่เธอให้ฉันมาฉันนั้นเก็บไว้ทั้งหมดระหว่างที่พระเอกไปรับสายคุยงานนางเอกก็ได้มาเห็นภาพวาดที่เขาแอบไว้หลังม่านซึ่งมันมีแต่รูปผู้หญิงนั่นก็คือไอดอลในดวงใจของเขาเธอจึงมาถามว่านายอยู่โสดและจินตนาการชอบไอดอลมานานแค่ไหนแล้วซึ่งเขาก็บอกว่าตั้งแต่เลิกกับเธอก็5 ปีนางเอกจึงคิดว่าเขาน่าจะเหงามากน่าดูพอนางเอกจะเอารูปภาพไปทิ้งเขาก็ไม่ยอมเพราะรูปพวกนี้ทำให้เขานอนหลับฝันดีถึงเธอจะทำลายมันฉันก็วาดต่อไปได้ไม่งั้นเธอก็มาเรียนวาดรูปกับฉันไหมเขาก็ได้สอนเธอวาดรูปเหมือนโดยค่อยๆจับมือเธอมาสัมผัสใบหน้าของเขานางเอกก็ได้หัวใจเต้นแรงและตื่นเต้นเวลาที่อยู่ใกล้กับพระเอกวันเวลาก็ได้ผ่านไปนางเอกก็ได้ตั้งใจและวาดรูปพระเอกออกมาเสร็จเรียบร้อยพอเธอเอามาที่ห้องทำงานก็ดันมาเจอกับหลินเฟยโดยเธอก็พูดกับนางเอกว่าเธอนี่มันชอบมาวอแวน้องชายของฉันซะจริงๆวันนี้น้องฉันไปเดทกับลูกสาวเจ้าของอุตสาหกรรมผลไม้ฉันกลัวว่าจะมีคนไม่ดูตามม้าตาเรือมาเกะกะทำเสียเรื่องก็เลยมาเฝ้าอยู่ที่นี่เป็นพิเศษคนเราต้องรู้จักประเมินตัวเองถึงแม้ช่วงนี้เธอกับน้องฉันจะใกล้ชิดกันมากแต่ว่าผู้ชายรักสนุกก็เป็นเรื่องปกติสุดท้ายแล้วแต่งงานก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสมอยู่แล้วเธอในตอนนี้ก็คือพนักงานขายไม่คู่ควรกับน้องของฉันเลยสักนิดนางเอกก็ได้มาเห็นพระเอกอยู่กับหวางชิงทั้งสองคนดูใกล้ชิดและสนิทกันมากมันทำให้นางเอกรู้สึกหึงโดยที่ไม่รู้ตัวในลิฟต์พระเอกก็ได้บอกหวางชิงว่าฉันบอกเธอไปตั้งหลายรอบว่าไม่ได้คิดอะไรกับเธอเลยซึ่งเธอก็บอกว่าพี่สาวนายบอกว่ามีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งมาวอแวเลยให้ฉันมาคอยอยู่ใกล้ๆนายและยายผู้หญิงแก่คนนั้นก็เห็นพวกเราสองคนแล้วแถมยังเดินจากไปด้วยความละอายใจเลขาก็ได้มารายงานพระเอกเรื่องที่นางเอกส่งมอบงานให้กับเขาแทนโดยที่ไม่ได้มารายงานตรงกับพระเอกเลขาจึงถามว่าทะเลาะกันหรอครับและก็ได้แนะนำว่าเวลาที่ผมทะเลาะกับแฟนเราจะโอ๋เธออย่างเดียวไม่ได้ต้องมีการยั่วยุให้เธอหึงเราบ้างพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ได้เกิดไอเดียเขาก็ได้โทรหาหวานชิงให้มาช่วยแสดงตบตาให้นางเอกหึงหน่อยทางนางเอกวันนี้ก็มีประชุมเรื่องพูดคุยการออกแบบประจุภัณฑ์ใหม่โดยจะคัดเลือกนางแบบที่จะมาถ่ายรูปคู่กับสินค้าเพื่อโฆษณานางแบบที่ถูกคัดเลือกก็คือหวานชิงนางเอกจึงนัดเธอมาคุยเรื่องงานซึ่งเธอก็ถามว่าเหมือนพวกเราจะเคยเจอกันมาก่อนทำไมตอนนั้นถึงไม่ขึ้นลิฟต์มากับฉันและพระเอกล่ะนางเอกจึงถามว่าพวกคุณกำลังคบกันอยู่ไม่ใช่หรอฉันเข้าไปเป็นก้างขวางคอก็คงจะไม่เหมาะเธอก็ยังพูดเยอะอีกว่าฉันกับเจอหลิวจะมั่นกันเร็วๆนี้แล้วหวานชิงก็ได้มาถ่ายรูปโปรโมทสินค้าอย่างน่ารักเธอเป็นสาวที่น่ารักสดใสมากเลยจริงๆระหว่างที่พักอยู่นั้นพระเอกก็ได้มานั่งรอและก็ยังสวีทหวานกับหวานชิงต่อหน้านางเอกไปเลยแถมพระเอกยังบอกอีกว่าฉันจะแนะนำแฟนให้เธอได้รู้จักสักหน่อยเพื่อจะให้มาเป็นนางแบบกับบริษัทของเธอพอดีไม่คิดว่ามันจะบังเอิญขนาดนี้เลยนะนางเอกที่เห็นก็ทั้งหึงแล้วก็ไม่พอใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งเก๊กอยู่แบบนั้น จากนั้นพระเอกก็ได้ชวนให้ไปทานอาหารด้วยกัน เพราะเขาอยากจะสอบถามเรื่องงานเพิ่มเติมกับนางเอกด้วย ทั้ง3คนก็ได้มานั่งทานอาหาร โดยพระเอกกับหวานชิงก็ได้แสดงเป็นแฟนต่อหน้านางเอกไม่หยุด นางเอกจึงส่งข้อความไปหาเสี่ยวคิว ว่าให้ช่วยหาผู้ชายหน้าตาดีๆมาแกล้งเป็นคนมาตามจีบฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันอยู่ที่ร้านอาหารของบริษัทเจอหลิว เสี่ยวคิวก็ได้จัดตามคำขอ ให้หนุ่มแว่นสุดหล่อเดินตรงเข้าไปหานางเอกที่ร้าน โดยเขาก็ได้ถามว่าทำไมเธอไม่รับโทรศัพท์ฉันเลยล่ะ ไหนว่าวันนี้จะไปทานข้าวด้วยกันไง และเขาก็ได้แนะนำตัวกับทุกคน ว่าเขาเป็นคนที่กำลังตามจีบเหวยอี แถมทั้งคู่ยังโชว์สวีทหวานกลับไปให้พระเอกดูบ้าง พระเอกก็ไม่พอใจและลากเธอออกมาคุย เขาก็ได้ถามว่าไปเชิญหนุ่มแว่นหน้าขาวนั่นมาจากที่ไหน การแสดงแย่มากเลยล่ะ เธอสารภาพมาเถอะว่าหึงฉันกับหวานชิง แต่ฉันกับเธอไม่ได้เป็นอะไรกันทั้งนั้น แค่ความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอไม่สนใจฉัน ฉันจะไปยั่วยุเธอทำไม นางเอกก็นึกถึงคำที่แฟนเก่าเธอพูด ว่าเธอเป็นคนดีแต่แค่มีศักดิ์ในตระกูลที่ไม่ดี ถ้าใช้ชีวิตร่วมก็จะต้องกดดันไปหมด ไหนจะคำของหลินเฟยที่บอกว่าเธอเป็นแค่พนักงานขาย ไม่คู่ควรกับพระเอกเลยด้วยซ้ำ นางเอกจึงบอกพระเอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นายทำตอนนี้น่ะ มันไม่มีความหมายสำหรับฉันแม้แต่น้อย ฉันไม่ได้ชอบนาย แต่ก่อนก็ไม่ได้ชอบตอนนี้หรือว่าอนาคตก็ไม่มีวันชอบ พระเอกก็ได้เห็นภาพวาดที่เธอวาดเพื่อหวังจะเอามาให้เขา เขาก็ได้ลากเธอขึ้นรถและขับด้วยความเร็วเพื่อหวังจะฟังความจริง เขาก็พูดว่ายังไงเธอก็ไม่ชอบฉันอยู่แล้ว งั้นพวกเราสู้ตายไปด้วยกันซะดีกว่า อย่างน้อยฉันก็ได้อยู่กับเธอตลอดไป เธอก็ได้ร้องไห้และบอกว่าฉันยังไม่อยากตาย ฉันชอบนายคำพูดเมื่อกี้ฉันโกหก ในตอนแรกฉันทำเพื่อแก้แค้นพี่สาวนายก็จริง แต่พอได้รู้จักนายฉันก็ค่อยๆเริ่มชอบ แต่ในตอนนั้นพ่อของฉันติดคุกเพราะเรื่องธุรกิจ บ้านฉันล้มละลายและสูญเสียเกือบทุกสิ่งทุกอย่างไป ฉันไม่อยากให้นายได้รับผลกระทบไปด้วย การที่เราได้เจอกันอีกครั้ง ในใจฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงของนาย นายประสบความสำเร็จ ฉันไม่สามารถละทิ้งทิฐิในอดีตได้ แล้วก็ไม่รู้จะกลับไปคบกับนายต่อไปได้ยังไง พระเอกได้ยินความจริงทั้งหมดก็ขอโทษ ที่ฉันไม่เคยรู้ว่าเธอต้องแบกรับอะไรมากมาย ต่อจากนี้ไม่ว่าเธอจะทุกข์หรือสุข ฉันก็จะอยู่ข้างๆเธอเสมอ และทั้งสองคนก็ได้ตกลงกลับมาคบกันอีกครั้ง เดทแรกของพวกเขาก็ได้เริ่ม โดยเธอได้พาเขามาเที่ยวที่บ้านผีสิง แถมทั้งคู่ยังแต่งตัวมาเต็มยศ ระหว่างที่เล่นบ้านผีสิงกันเสร็จ สาวๆที่เห็นพระเอกก็ต่างชอบเขากันใหญ่ แถมยังเอาสติกเกอร์รูปหัวใจไปแปะเต็มไปหมด ซึ่งที่นี่มีกิจกรรมก็คือคัดเลือกหนุ่มที่ได้รับความนิยมที่สุด จะมีสติกเกอร์หัวใจไปแปะเขาได้เลย คนที่ชนะก็คือพระเอกของเรา ต่อไปก็คือเชิญเลือกหญิงสาวมาขึ้นเวทีกับเขา พระเอกของเราก็ได้เลือกนางเอกขึ้นไป ทั้งสองคนก็ได้ทำกิจกรรมด้วยกัน พอเล่นกันเสร็จเรียบร้อยก็ได้นั่งรถเพื่อจะกลับ นางเอกของเราก็อดใจในความหล่อของเขาไม่ไหว เธอก็ได้เข้าไปจูบเขาอย่างดูดดื่ม วันต่อมาพระเอกก็ได้วิดีโอคอลมารายงานเธอ ว่าวันนี้ไปประชุมที่ไหนมาบ้างและทำอะไรมาบ้าง แถมยังบอกเธออีกว่าฉันและอยากจะให้คนทั้งโลกได้รู้ ว่าฉันมีแฟนที่สวยและน่ารักนั่นก็คือเธอไง วันเวลาก็ได้ผ่านไป ทั้งคู่มักจะมาเดทและสวีทหวานกันไม่หยุด เธอก็ได้ถามเขาว่ามีของหรืออะไรที่นายอยากจะได้บ้างไหมพระเอกก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรนอกจากพวกอวกาศ เพราะมันเป็นเหมือนความฝันในตอนเด็กที่อยากจะเห็น นางเอกจึงกลับมาเตรียมเซอร์ไพรส์จัดของแต่งนู่นแต่งนี่ที่เป็นอวกาศ แล้วเธอก็ได้พาเขามาที่บ้านเพื่อมาดูเซอร์ไพรส์ที่เธอเตรียมเอาไว้ พอเขาเห็นก็รีบเข้าไปกอดเธอแล้วบอกว่าฉันชอบมันมากจริง ๆ นี่เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เธอให้ฉันตั้งแต่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง เธอก็ได้ขอบคุณเขาที่คอยช่วยเหลือเธออย่างเงียบๆมาโดยตลอด แต่ฉันกลับไม่สามารถทำอะไรเพื่อนายได้เลย และทั้งสองคนก็จะเข้าไปจูบกัน แต่ก็มีสายเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน หลินเฟยที่รู้ว่าน้องชายกับนางเอกกลับมาคบกันก็ไม่พอใจ เธอได้ไปอาละวาดว่ากล้าดียังไงมาหลอกล่อน้องชายของฉันอีกแล้ว แถมยังจะให้เขามาเสียเงิน เพื่อช่วยครอบครัวของเธอด้วย นางเอกก็บอกว่าพวกเราคบกันอย่างจริงใจ หลินเฟยก็บอกว่าดูเหมือนคนบริสุทธิ์ไม่มีพิษมีภัยอย่างเธอน่ะ ที่แท้ก็เป็นนางงูพิษ ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะวันนี้ฉันไปเห็นน้องฉันให้เงินพ่อใจดำของเธอแล้วก็ ฉันก็คงไม่รู้ว่าตั้งแต่พ่อเธอออกจากคุกมา ก็มาผ่านเงินจากน้องฉันไปเท่าไหร่ นางเอกก็โกรธมากและรีบไปหาพระเอกที่กำลังยื่นบัตรให้พ่อเธอพอดี เธอก็ได้ถามว่านายช่วยเหลือพ่อฉันเรื่องเงินมาตลอดเลยเหรอทำไมนายถึงไม่เคยบอกฉันเลยล่ะ เลขาจึงบอกว่าพ่อคุณไปกู้เงินนอกระบบ และถูกคนไล่ตามทวงหนี้ ตอนนั้นบอสของเราได้ช่วยเอาไว้ บอสได้ช่วยพวกคุณชำระหนี้จนหมด แถมยังให้ค่าใช้จ่ายบางส่วน แต่ใครจะรู้ว่าพ่อของคุณมาขอเงินอยู่เรื่อยๆ ถ้าไม่ได้ให้เงินก็จะไปก่อเรื่องที่บริษัทให้คุณทำงานไม่ได้ นางเอกก็บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องไปสนใจพ่อของฉัน ฉันจะพยายามหาเงินมาคืนนาย แล้วเธอก็งอนเขาแล้วเดินหนีไปเลย พระเอกก็พยายามง้อก็แล้วแต่เธอก็ไม่ยอมใจอ่อน เขาจึงใช้ไม้เด็ดก็คือใส่ชุดมาสคอตสิงโต มาเต้นง้อเธอให้เธอหายโกรธเขาได้แล้ว นางเอกที่เห็นถึงความพยายามและก็คืนดีกับเขาในที่สุด ดูไปแล้วพระเอกก็คือพ่อหนุ่มคลั่งรักของจริง ทั้งตามใจและดูแลนางเอกเป็นอย่างดี พอกลับมาที่บ้านนางเอกก็ได้บอกเขาว่า ฉันรู้ว่านายทำเพื่อฉันถึงได้ช่วยเหลือพ่อ แต่นายไม่เข้าใจครอบครัวของฉัน พ่อของฉันจะตามตอแยเอาเงินจากนายไม่เลิก เขาก็ได้บอกว่างั้นพวกเราก็มาทำความเข้าใจครอบครัวของกันและกันสิ ต่อไปอยู่ต่อหน้าฉันไม่ต้องกังวลอะไร พอนางเอกมาทำงานพระเอกก็คอยสั่งดอกไม้มาส่งให้เธอทุกวัน เธอจึงมาบ่นเขาว่าต่อไปอย่าส่งของขวัญให้ฉันในที่สาธารณะ เขาก็ถามว่าทำไม ก็ฉันอยากให้ทุกคนรู้นี่นาว่าเธอเป็นแฟนของฉัน นางเอกก็ต้องยอมใจอ่อนเพราะแพ้ลูกอ้อนของเขาอยู่ดี ต่อมาก็มีกลุ่มคนมาปาข้าวของใส่เธอ บอกว่าเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของธุรกิจที่พ่อติดคุก บริษัทของเธอทำร้ายพวกเรา ทั้งขายอาหารผสมสารปนเปื้อน จนทำให้หลายคนพิการไปตลอดชีวิต แถมยังต่อว่านางเอกไม่หยุด ทุกคนในที่ทำงานรู้เรื่องก็ต่างนินทานางเอกกันใหญ่ ประธานก็ได้มาต่อว่าว่าเธอเพิ่งเลื่อนตำแหน่ง ทำไมถึงเกิดเรื่องพวกนี้ได้ เธอกำลังทำให้เกิดความเสียหายต่อบริษัท รีบไปจัดการปัญหาของตัวเองซะ นางเอกก็ได้มาหาพระเอกที่บริษัท และบังเอิญมาได้ยินเขาคุยกับพี่สาว หลินเฟยก็ได้ถามว่านายไม่ได้หวั่นไหวให้กับเหวยอีจริง ๆ ใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เลย ฉันจะโกหกพี่ไปทำไม เธอก็บอกว่าฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วนายปวดใจจะเป็นจะตาย เพราะฉันแกล้งเธอเรื่องที่สระน้ำเขาก็บอกว่าฉันก็แค่กำลังแสดง คนประเภทยายนั่นตามถนนหาได้เยอะแยะ ฉันน่ะอยากจะแก้แค้นให้เธอมาเหนี่ยวเกาะฉันเอาไว้ก่อน และจากนั้นค่อยเทเธออย่างไร้เยื่อใย ให้เธอได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่ฉันเคยโดนเทซะบ้างพอนางเอกกลับมาที่บ้านเขาก็ถามว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นว่าเกิดเรื่องที่บริษัทเธอก็ถามว่านายนี่ยังแสดงไม่จบอีกหรอฉันเป็นคนดูแล้วยังเหนื่อยแทนนายกับพี่ของนายยังมีลูกไม้อะไรอีกฉันได้ยินที่นายคุยกับหลินเฟยหมดแล้วเขาก็ได้บอกเธอว่าเข้าใจผิดกันไปใหญ่ฉันก็แค่โกหกพี่สาวของฉันตั้งหากเธอก็บอกว่าฉันก็อยากจะเชื่อนายแต่ฉันไม่ได้หูหนวกตลอดมานายกับพี่สาวรวมหัวกันแก้แค้นฉันและทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันอย่างหนักถึงขั้นนางเอกขอร้องให้เขาปล่อยเธอไปเถอะหลายเดือนต่อมานางเอกก็ได้มาไลฟ์สดขายเครื่องสำอางของบริษัทเสี่ยวคิวก็ได้เปิดข่าวให้นางเอกได้ดูว่าหลินเฟยถูกน้องชายแท้ๆรายงานว่าพี่สาวจ้างคนปล่อยเขาเพื่อหากำไรหลินเฟยอาศัยเกาะผู้ชายรวยพอผู้ชายคนนั้นไม่เอาเธอแล้วก็จ้างคนให้มาปล่อยข่าวใส่ไข่เพื่อเรียกเงินจากเขาแถมยังปล่อยข่าวเรื่องพ่อของนางเอกให้ทุกคนมาโจมตีเห็นว่าพระเอกกับตำรวจร่วมมือกันเพื่อจับหลินเฟยได้นางเอกจะรู้ความจริงว่าที่แท้แล้วพระเอกก็พูดความจริงกับเธอมาโดยตลอดมีแค่เธอเท่านั้นที่เข้าใจผิดตอนนั้นก็มีคนส่งดอกไม้มาให้เธอบอกว่าประธานของเราได้แจ้งว่าขอแค่เธอมาทานอาหารที่ร้านของเขาคนเดียวจะต้องส่งมอบดอกไม้ให้เธอทุกครั้งนางเอกจึงรีบออกไปตามหาพระเอกทุกที่ที่คิดว่าเขาจะอยู่ที่นั่นเธอได้ตามหาทั้งวันแต่ก็ไม่เจอจนมาถึงที่สุดท้ายเธอก็ได้มาเจอกับพระเอกที่ยืนรอเธออยู่เขาได้เตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้กลายเป็นว่าทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจและได้กลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วซีรีส์ก็ได้จบแบบ happy ending หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนที่ได้ชมมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะแล้วซีรีส์เรื่องต่อไปจะมาสปอยเรื่องอะไรก็มารอรับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย